คุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการดาราเดลี่บันเทิงวิกเอ็นกันอีกครั้งแบบนิว n o r m a l ตามเดิมนะคะวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษของหนุ่มกองทัพพีคที่เราได้มีโอกาสวิดีโอคอลต่อสายตรงไปพูดคุยแถมเจ้าตัวเขาก็ยังมาพร้อมการสปอยละครให้รักพี่ภาคษาว่าแต่จะเป็นยังไงตามพี่ต้นไปคุยกับน้องกันเลยคะ่ะวันนีครับกอัีคก็ตอนนี้ก็จะมีผลง,งานละครเรื่องแนด์สเอพรพักพากษาครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ทําเพลงแล้วก็ทําเดโมแล้วก็อะไรเกี่ยวกับเพลงทําที่บ้านครับผมก็เก็บตัวอยู่บ้านวันที่6กกรกฎาคมนีครับผมก็บทบาทของพีตัวละครของพีก <c oughs> ็จะเป็นเอาบอกไว้ก่อนว่าละครเรื่องนี้เป็นแนวรักต่างวัยแล้วก็ละครตัวละครของพีก็เป็นเด็กฝตัวทนายซึ่งหลงรักพี่สาวคนนี้มาตั้งแต่สมัยมัธยมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มาฝึกที่ได้มาฝึกตัวทนายที่บริษัทเดียวกันกับที่พี่นังขเขา เอ่อถามว่ายากไหมเหรอครับคิดว่ามันสนุกดีครับได้ทําอะไรที่แบบไม่เคยทําได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปที่ที่ได้ไปถ่ายที่เกาะพีพีได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้วิ่งหนีหมาซึ่งที่เป็นคนกลัวหมามากแต่ว่าต้อง,ต,องต้องแบบปกป้องนางเองแต่ว่าก็คือแบบพอคัดปุ๊บพีก็อืมขาสั่นนิดหน่อยครับผมก็ได้ทําอะไรหลายอย่างหลายอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนแน่นอนเรื่องนี้ประกบกับในอีกตัวแม่อย่างเบลาล่ารานีเลยนะพีเป็นไงบ้างอ่า สนุกครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้วงงานกับพี่เเพราะว่าพ<ม>ี่ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเขามากเยอะมากแล้วก็งานมันมันสมูทขึ้นแล้วก็ทุกอย่างมันเป็นไปได้ก็เพราะพวกเราแบบว่าเป็นทีมเดียวกันช่วยกันสนับสนุนกันค่ะหรืออะไรก็ช่วยเหลือกันครับพี่เขามาสอนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมกับการ,สการสแสดงหรือว่าคําแนะนําอะไรที่แบบว่ามาสอนพีกก็มีก็มีครับผเขาก็จะคอยบอกตลอดคอยแนะนําตรงนี้นะอย่างเช่นแบบว่า แสงบางตรงนี้อะไรอย่างนี้อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นมีกล้องตรงนี้ก็คือแบบว่าอย่าพยายามอย่าบางกล้องกันพยายามมันจะได้มาสมมุลขึ้นแล้วก็พีก็ปรับตัวได้แล้วก็ทําให้พยายามตอนเข้าฉากเป็นไงบ้างมีเกงกันแม้ตอนแรกเรื่องงานกับพี่เบลล่ากดดันงานกันบ้างไหมเอซีแรกวันแรกผมพีที่จําได้ว่าเหงือพี่เหงือออกจนไม่รู้จะออกอยังไงแล้วฮะคือซีแรกเลยที่จะเข้าก็คือบอกว่าพี่เป็นของพลังงานแล้วก็แบบแนี้แปลกแล้วก็พู่ซึ่งซีแรกของไม่มีอะไรเลยฮะแค่เดินแล้วก็แบบ พูดกับใจหลอกกับคนคนหนึ่งแล้วก็ปึ๊บออกไปแค่นี้แบบพี่ก็ตื่นเต้นลวเพราะว่ามันวันแรกครั้งแรกแล้วก็นับเวลานั้นคือเป็นเวลาแรกของพีที่จะเริ่มกับตัวละครน,นี้ละครกันอีกไลซึ่งช่างแต่งหน้าช่างผมน่าจะซับเหงื่อพี่ทั้งวันวันนั้นนะฮะแล้วก็มีไดเตรียมไว้ตลอดเพราะว่าเหงื่อท่วมจนไม่รู้จะท่วมยังไงละครับนานไม่กว่าจะบอกว่ารู้สึกว่า,วาไม่เก่งแล้วร่วมโอเคละ สักประมาณสิบคิวได้มางครับประมาณช่วงก็ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ประมาณเนี้ยครับรู้สึกมันเข้าที่มากขึ้นแล้วช่วงแรกก็จะมีเกงๆบ้างอาจจะแบบพูดไม่ชัดบ้างอะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆค่อยๆปรับไปแล้วก็ตัวละครไม่ลงที่บ้างแต่ว่าพอทุกอย่างมันสมูุขึ้นก็อยากก็เป็นไปตามที่มาก,กับฉากฟินๆครับพีคมีไหมกับพี่เบลล่าเรื่องนี้จะแฟนๆได้เห็นเรา เคมีกับพี่เบลล่ามากน้อยแค่ไหนอ่าฉากฟินนเยอะมากครับคือก็มีแบบฉากที่ให้แฟนๆคอยจิกหมอนกันตลอดก็จะมีแบลบกมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นอะไรอย่างี้เต็ไมไปหมดก็ขอให้แฟนๆอือขอให้แฟนๆเตรียมหมอนกันไว้เยอะๆนะครับแล้วก็มาฟินกับละครเรื่องนี้ใช่ไว่าฟินแน่นอนเรื่องนี้ฟินแน่นอนครับแต่ว่านอกจากฟินแล้วก็ยังมีแบบว่าดรามา่ามีจริงๆมันครบรถเลยนะครับมีทั้งดราม่า แอคชั่นนิดหน่อยแล้วก็มีแบบว่าแนวดับแบบที่เราให้เ,เรียกว่าให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายด้วยอย่างเช่นตัวอามาตรากฎหมายเองทางเราก็ามีที่บทต,ตัวละครของพวกเราก็ต้องไปว่าความอะไรครับคนก็จะได้เห็นกระบวนการทั้งหมดในสารว่าอะไรอแน่นอนเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นละครเรื่องแรกของพีคด้วยใช่ไหมกดดันหไหม แฟนแฟคาดหวังเยอะด้วยประกบพี่เบลล่าด้วยเป็นพระเอกด้วยพิคไม่รู้กดไม่รู้สึกดดันนะครับแต่รู้สึกตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะออกอากาศตื่นเต้นว่าอยากให้มันไปถึงวันนั้นเร็วๆพี่รู้สึกว่าละครเรื่องนี้ที่ตอนที่พีคเล่นพี่รู้สึกมีความสุขมากมันมีหลายอารมณ์ได้รับได้รับได้รับรู้ถึงมาว่าศิลป,ปะใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความสุข่างที่พี่รู้สึกตอนที่พีคเล่น แฟนคิว่างไงบ้างัะครใต้ออนแอร์แลวรอลุ้นไหมแฟน,แฟนรอลุ้นครับตอนนี้ทุกคนก็แท็กกันมาเยอะมากเลยครับว่าแบบโปสเตอร์ละครนู่นนี่นั่นแบบเบื้องหลังที่เราถ่ายกันก็ออทยอยกันมาอัปโหลดใหม่เรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีอืมเร็วเนี้ก็จะมีทีเซอร์ให้ทุกคนดูนอืมอ่าแน่นอนพีเหมือนพีก,ก็เป็นว่าขึ้นลุกใหม่ที่น่จาจับตาของช่องตอนนี้นอกจากเรื่องนี้<อ>มีเรื่องใหม่ไหมหรือว่าเรื่องนี้กระแสรรให้มันปังก่อนแล้วก็มีผลงานเรื่องต่อไปหรือว่าพีกพักก่อนพอไปรีงาน เต้นงานร้องเพลงโน่นนี่นั่นออละครสำหรับละครเรื่องต่อไปยังไม่ไม่ทราบว่าจะอะไรยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอ,อ,อดูว่าผู้ใหญ่มอบอกาสว่าผู้ใหญ่แทน,นกันไว้ว่ายังไงแต่ว่าส่วนทางจีนหรือว่าทางเกาหลีอะไรก็ยังมีโปรเจกต์รื่อย <c oughs> ก็ยังติดต่อไปมาเรื่อยๆครับก็จะอาจจะช่วงนี้ด้วยสถานการณ์อะไรก็ยังยังติดขัดน,นิดหน่อยแต่ว่าก็ยังมีงาน สามารถบอกเลยไหมโปรเจกต์ที่เกาหลีที่เราไปมาเป็นอะไรบ้างนี้นะั่นที่เราไปเต้นไปอะไรมาหรือว่าตอนนี้เป็นไงบ้างกา็มีแน่นอนอยู่แล้วก็เป็นเรื่องเพลงครับเพราะว่าเพลงเป็นแรงจูงใจกันอยู่แล้ว mm hmm. ก็คือช่วงกักตัวอยู่บ้านตอนนี้พี่ก็ทำเพลงเก็บไว้เป็นเดโมโกเก็บไว้เผื่อในอนาคตจะพัฒนาต่อได้แล้วก็เอาผลงานนี้ให้แฟนๆได้ฟังกันอีกนครับผมในอนาคตก็จะมีอะไรแนวๆน,น,นี่แหละครับมาให้ทุกคนได้รัชบชม เห็นพี่ลงคลิปเต้นเยอะมากในไงตรงไอจีชอบเต้นไหมหรือว่ามาอะไรยังไงคือลิปชอบเต้นอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่ามันมันก็เต้นมาตลอดแล้วก็เลยแฟนๆก็บ่นคิดถึงกันพวกพี่ไม่ได้โพสพีเปานคนไม่ค่อยโพสตในอินสตาแกรมอยู่แล้วแล้วแฟนๆก็บอกว่าคิดถึงมากเมื่อไหร่จะโพสพี่ก,ก็เลยออมเอาของเอาตรงนี้มอบให้กับแฟนๆให้ทุกคนได้เห็นกันแ,แฟนๆชอบไหมกับรูปนี้มีมีคนมาเมนต์มาว่า พีพีเต้นเก่งขึ้นก็ทุกคนก็แฮปปี้กันนะครับชอบกันแล้วก็พีก็จะพัฒนาต่อไปครับผมก็ตอนนั้นก็เป็นที่พี่อยู่ที่จีนแล้วก็พีก็ฝึกซ้อมอยู่ก็เลยเอาคลิปตรงนี้แหละที่เราถ่ายกับเล่นๆเนาะก็เลยเอามาลงลองลงแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วครอบครัวเป็นไงบ้างครับว่าไงบ้างครอบครัวก็ตื่นเต้นครับทุกคนเลยไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่ก็มีแบบว่าคุณย่าที่บอกว่าโอ้ยอยากดูละครหลานแล้วแล้วบอกว่าแบบมาเมื่อไหร่จะอยู่จะเป้าตั้งแต่แบบ เราเฝ้าตั้งแต่เย็นจนถึงหัวค่ำจนถึงละครจบแล้วค่อยปิดนอนอะไรเนี่ยครับซึ่งรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่แบบเห็นครอบครัวพพอร์ตที้ขนาดนี้แล้วก็ทุกคนคอยดูคอยรอดูผลงานแี้วคุณพ่อเราเป็นไงบ้างกับละครเรื่องแรกเขาต้องมีสองบ้างแหละเรื่องการจงการแสดงตอนนี้นั่นเรื่องการแสดงคุณพ่อบอกว่าตัวใครตัวมันนะลูกไปหาวิธีก็คือถ้าคุณพ่อสอนมันก็จะเป็นแบบว่าการแสดงของคุณพ่อเองอะไรเงี้ยครับคุณพ่อก็อยากให้ไปเรียนรู้มากกว่า แล้วก็ทางกองของเราก็มี acting coach อยู่แล้วแล้วเราก็มีทุกคนคอยทีมงานคอยดูแลอยู่ตอคุณพ่อก็ไม่ได้ปวออะไหมากแค่แนะนําว่าวันนี้นะจะมีฉากฝนตกต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างหรือเช่นแบบผ้าขนหนูไปเองไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับส่วนมากจะเป็นของส่วนตัวมากกว่าที่คุณพ่ออแบบ่อจะแนะนาแล้วก็จะมีแบบเก้าอี้ที่คุณพ่อแบบว่านั่งมาตั้งแต่แบบสมัยที่คุณพ่อถ่ายละครก็จะเอาให้ทีมานั่งอะไร่างนี้ครับจะได้เป็นไอเทมหรือว่าเป็นแรซึมซับหรือ,อยังไงใช่ครับผม ก็คุณพ่อก็เอามาให้เอ่อก็องขังหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ก็รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่พี่นั่งเพราะว่าแอมมันเป่าตรง,งนี้พอดีแต่คุณพ่อก็ให้การสนับสนุนเราเยอะมากตั้งแต่ไปตั้งแต่ตอนนุ่นนะนะแล้วก็มาซัพพอร์ตเรื่องนี้อีกรู้สึกไงบ้างครับรู้สึกเออโชคดีมากครับที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่จะทาอะไรก็แล้วแต่คืออยากเป็นนักร้องอยากเรียนเป็นโน้ตุนคุณพ่อซัพพอร์ตแล้วก็ ไม่มีครั้งไหนที่คุณพ่อบอกว่าเฮ้ยอยากอยากให้เป็นอย่างงู้นอยากให้เป็นอย่างนี้คือพ่อพ่อไม่เคยถามเลยแค่ถา,ถามว่าอันนี้มีความสุขไหมถ้ามีความสุขคำต่อไปถ้าไม่มีความสุขตอคือเขาไม่คิดอะไรเลยครับถ้าพี่บอกว่าเค OK, ไม่อยากทําแล้วก็คือคุณพ่อก็บอกว่าโอเคถอยพ่อพอแล้วเงวรู้ว่าม,มีความสุขนคะครับผมรู้สึกว่าสนัรู้สึกว่าพ่อ,พ,อพ่อสนัมากแล้วก็ดีใจมากครับที่ มีความกดันครับผมอ่าแล้วนอกจากช่วงนี้อย่างแน่นอนโควิดใช่ไหมเราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านใช่ไหม<ช>พีพีทำอะไรบ้างตอนนี้นอกจากลุ้นละครแล้วเต้นแล้วมีอะไรอีกบ้างกิจกรรมยามว่างก็มีทําเพลงครับแล้วก็มีทําอาหารน,นู่นนะี่นั่นแล้วก็มีออกกําลังกายปันย่นจักรยานที่บ้านเซตอัพบนพื้นอะไรอย่างนี้ครับว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องพร้อมอเมื่อไหร่นะเราก็ต้องเตรียมตัวพร้อมไว้ตลอดเวลาครับผมเช่นร่างกายเราก็ต้องทําให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาไม่ไงนะั้นไปเต้นปุ๊บ ไปร้องปึ๊บแล้วมันจะแบบร่างกายแรงมันจะไม่อยู่ที่ไม่คอทีอย่างเพลงนี้จะได้ดูกันเมื่อไหร่อ่ะเตรียมทํำไหมหรือว่ากาลังุ่้หรือว่ากาล,ลังเป็นแนวไหนอะไรยังไงบอกได้ไหมอ่าตอนนี้เป็นเพลงประกอบละครไปก่อนฮะของละครเรื่องนี้แหละครับที่พี่ทำเอาไว้ก็จะเป็นละครเ,เพลงชื่อว่า Promise You ซึ่งแปลเป็นไทยว่าอ่าฉันสัญญาผมสัญญาญแนวเป็นว่าเป็นแนวโรแมนติกหน่อยก็คือแบบผมสัญญาที่จะอยู่ข้างคุณตลอดแสดงว่าปล่อยมาพราาอาพ้พอมละครเลยใช่ไหม ใช่ครับก็เพลงนี้ก็ทำเองแล้วก็แต่งเองแล้วก็มิกซ์เองจนถึงพสต์โปรดักชั่นเก่งมากเลยทำเองทุกอย่างเลยเล่นด้วยร้องด้วยครับผมก็เพลงนี้พี่ว่ารู้สึกผูกพันมากเพราะว่าพี่ตอนนั้นจําได้ว่าทําเพลงนี้เสร็จตอนประมาณตีห้าหกโมงเช้าแล้วก็เจ็ดโมงเช้ายังทำงานต่อแล้ซึ่งแบบมันมันเพลงนี้มันวนอยู่ในหัวน่านมากะและ้วก็พอได้เห็น m ีได้ไทยมีแล้วก็มีม,มีพี่วินบาดดี้มอคอยมาช่วยกากับภาพให้ก็รู้สึกว่าเออ มันเป็นครั้งแรกของเราเนาะที่แบบได้เห็นแบบเอ็มีแบบอย่างนี้กับเพลงนี้ที่เราตั้งใจสร้างมาันขึ้นมาแล้วก็เป็นแนวแบบจะเห็น <จะ S 1> พีคอนาคตเปิดเพลงเปิดค่ายเพยงลงไว้เองไหมหรือว่ายังก่อนเอาเป็นตัวเองก่อนอ๋อแน่นะคตก็พี่ขอทำกันตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็นอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าพี่จะทําทำอะไรตระนั้นก็แอ่วตอนนี้ก็อย่างแน่นอนอยากให้พีกส่งกําลังใจให้กับ แฟนๆหน่อยที่ติดตามดูรายการของเราแล้วก็ที่สําคัญช่วงนี้คือโควิดสิบเก้าแล้วก็ให้เป็นกําลังใจให้กับคนไทยแล้วก็ฝั่งละครได้พีคได้ครับก็ขอเป็นกําลังใจให้กับทุกคนนะครับตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนผ่าน,น้นวิตนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแล้วก็จะไปไหนมาไหนจะไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าจําเป็นต้องออกไปจริงก็ขอให้ทุกคนใส่หน้ากากใส่มสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ไว้แล้วก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับแล้วก็ฝากละครของพิงด้วยละครแดรสุดเล่ให้รักสร้างสรรแล้วผมจะออนแอร์ในวันที่6กรกฎาคมนี้นะครับฝากไ้นะครับโอเคขอบคุณพิงมากเดี๋ยวเราติดตามผลงานขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ แม่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่โชคดีแบบสุดนอกจากจะเป็นลูกไม้หล่นตายต้นแล้วครอบครัวยังพร้อมซับพอร์ตทุกความฝันจริงๆรับรองว่าอนาคตไปได้ไกลแน่นอนค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดกรกฎาคมนี้เตรียมพบกับการประชันบทบาทของหนุ่มกองทัพพีกและนางเอกตัวแม่อย่างสาวเบรารานีนะคะบอกเลยว่าการันตีความปังแน่นอน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่เก่าเวลาเดิม17นิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ